พิธีนานเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้เริ่มเพลงชาติของญี่ปุ่นนะครับ
เริ่มแล้วครับ
ทางทีวีเขาก็ถ่ายภาพของโอนิซุกะให้เห็นตั้งแต่เมื่อเด็กๆเลยนะครับ หลังจากที่กรรมการได้แนะนำตัวทั้งคู่ไปแล้ว ก็ได้มีการบรรเลงเพลงชาติกันทั้งของไทยและญี่ปุ่น
WBA 世界ジュニアバンタム級1位鬼塚勝也対2位ถนอมศักดิ์ศิษย์โบ๊เบ๊の12回戦は本日午前10時規定通り現地なる身体検と
เราเห็นช่วงชกของโอนิซุกะนะครับว่า ช่วงแขน ช่วงสูงเขาได้เปรียบนักมวยของเรามาก
ถนอมศักดิ์จะได้เปรียบส่วนหนานะครับ เถลิงศักดิ์นะครับได้เปรียบส่วนหนา
เดี๋ยวเรามาคอยดูนะครับว่าจะเป็นอย่างที่คุณเป๋โปสเตอร์ว่าไหมคือจะให้บุกตะลุยตั้งแต่ยกแรกเลยทีเดียวนะฮะ หุ่นของโอนิซุกะนี่ยังกับพระเอกหนังทีเดียว
世界
แฟนมวยชาวญี่ปุ่นก็ปรบมือกันเสียงกึกก้อง เมื่อประกาศแนะนำให้ทราบ ให้ผู้ชมได้ทราบถึงโอนิสุกะ
世界ジュニアバンタム級2位115パウンドタイ国ノブタクシズモ
เถลิงศักดิ์ ศิษย์โบ๊เบ๊นะครับ
ジャッジ韓国ミスターブンチキム、ジャッジベネズエラミスタールイス・ロドリゲス、ジャッジパナマミスターフランシスコ・ガラスク、レフリー USA ミスタースティーブ・スモーダー。
ทีนี้ก็ประกาศให้ทราบถึงกรรมการผู้ตัดสินบนเวที แล้วก็กรรมการคะแนนทั้ง3ท่าน บนเวทีก็มีซีสโมเกอร์ จากสหรัฐ กรรมการคะแนนข้างล่าง3คนก็มีลุยส์โรดิเกส จากเวเนซุเอลาฟรานซิสโกบูแรกจากปานามา และก็เบียนชีคิมจากเกาหลีใต้ โดยมีนายโบลิวาอีคาซาสักขีพยานของสมาคมมวยโลก WBA ชาวปานามา คณะของเถลิงศักดิ์นี่หลังจากการชกแล้วไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตามจะกลับมาถึงเมืองไทยในวันที่ 11 เมษายนนะครับคือพรุ่งนี้นี่เอง โดยสายการบินไทย เที่ยวจีที่ 641 เวลา 15:30 น.ยกที่ 1 เริ่มขึ้นแล้ว มองดูในภาพเราจะเห็นชัดๆทีเดียวว่า โอนิสุกะนี่สูงกว่าเถลิงศักดิ์ แต่ตอนนี้ก็เชื่อว่าเถลิงศักดิ์คงจะไม่บุกอย่างที่คุณเป๋โปสเตอร์ว่าแล้ว คงจะดูท่าดูทีไปก่อน แล้วว่าขืนบุกเข้าไปไม่บอกไม่กล่าวอาจจะเจอดีเขาได้บ้างเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้โอนิสุกะเนี่ยพยายามใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ด้วย โอนิสุกะรู้ตัวว่าผ่านการชกมาน้อยกว่าเถลิงศักดิ์ ก็พยายามระวังตัวไว้ เถลิงศักดิ์ก็คอยยับซ้ายไปเรื่อยเข้าลำตัวบ้าง ถ้าอยู่ในระยะห่างนี่เถลิงศักดิ์คงจะไม่ได้เปรียบเท่าไหร่เพราะว่าโอนิสุกะยาวกว่า จับซ้ายไปแล้วเถลิงศักดิ์ จับซ้ายทีหนึ่งเข้าไปสองทีแล้ว ก็คิดว่าเถลิงศักดิ์ถ้าจะแลกกันคงจะไม่กลัวเพราะว่า เขาบอกว่าโอนิสุกะนั้นหมัดไม่หนัก โอนิสุกะก็ชกระมัดระวังแย็บซ้ายรัวทีทีเดียว หุ่นของโอนิสุกะก็บอบบางนะครับเดาไม่ออกว่าจะทนทานได้แค่ไหนหรือเปล่า ถ้าหากว่าถูกเถลิงศักดิ์ย้ำลำตัวบ่อยๆเข้า โอนิสุกะตอนนี้ได้แต่คอยแย็บและถอยวนไปรอบๆ เถลิงศักดิ์บุกเข้าไปยับนำไปก่อน ฮุกซ้ายตามไปขวาตามไปอีก เถลิงศักดิ์ก็เดินเข้าไปถึงแม้จะโดนยับจากโอนิสุกะบ้างหมดยกที่หนึ่ง เพียงแค่ยกที่หนึ่งที่ผ่านมาก็ชวนแฟนมวยให้ติดตามดูยกต่อไปซะแล้วเพราะว่าทั้งคู่แลกกันเหลือเกินตอนใกล้จะหมดยกแรก เถลิงศักดิ์เดินเข้าไปเรื่อย เป็นการทดลองดูว่าหมัดของโอนิสุกะนี่จะหนักหนาสักแค่ไหน ถึงแม้ว่าจะโดนโต้ตอบจาก โอนิสุกะเข้าบ้าง เถลิงศักดิ์ก็คอยมุดเข้าหาเข้าใกล้ไว้คอยใช้หมัดฮุกให้เป็นประโยชน์ โอนิสุกะก็แย็บไปเรื่อยเหมือนกันแย็บซ้ายไว้ เถลิงศักดิ์ทำนี่ก็ลองขอนะครับคือก้มก็ไปหาเรื่อย ถึงแม้จะโดนหมัดของโอนิสุกะบ้างก็ไม่กลัวเข้าไปหาอีก แลกแล้วเถลิงศักดิ์เข้าไปแล้วต่อยเป็นต่อยกันเลยตอนนี้ อัปเปอร์คัตไม่โดน โอนิสุกะก็ต่อยตลอดเวลาเหมือนกันสมกับเป็นขวัญใจของแฟนมวยชาวญี่ปุ่น เถลิงศักดิ์เข้าสู้ลำตัวไว้ เถลิงศักดิ์ต้องต่อยลำตัวเรื่อยๆซะแล้ว โอนิสุกะนี่เขาบอกว่าเป็นมวยที่ชอบพิงเชือกนะครับ จุดอ่อนของโอนิสุกะมีไงบ้างก็คิดว่าทางฝ่ายคณะของเถลิงศักดิ์คงจะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เถลิงศักดิ์ตอนนี้บุกเข้าไปก็โดนหมัดแย็บของโอนิสุกะเข้าหลายหมัดเหมือนกันโดนลำตัวด้วย เถลิงศักดิ์ก็เข้าลำตัวไว้ต่อยฮุกขวาลำตัวอีก พยายามจะต่อยลำตัวของโอนิสุกะให้อ่อนลงให้ได้ เถลิงศักดิ์ต่อยลำตัวอย่างเดียว เล่นอัปเปอร์คัตที่ปลายคางแล้วลัวหมัดเข้าใส่กันเลย วันนี้เถลิงศักดิ์ก็ชกกันอย่างระมัดระวัง แล้วก็รู้สึกว่าจะชก ได้ดีกว่าคราวที่ผ่านมาด้วย เถลิงศักดิ์เข้าไปหาเรื่อยคอยดักต่อยลำตัวไว้ ตอนนี้โอนิสุกะนะคอยยับอย่างเดียว โดนอัปเปอร์คัตเข้าปลายคางแล้วโอนิสุกะ โอนิสุกะนี่ สูงกว่าก็จริงนะครับแต่ท่าทางก็ดูบอบบางขาว นี่ โอนิสุกะเป็นฝ่ายทักทายเถลิงศักดิ์ก่อนเลย ยัดหนังเข้าไปก่อน หมัดฮุกที่เถลิงศักดิ์ระดมใส่ไปยังโอนิสุกะเมื่อยกที่แล้วนั่น ถ้าเป็นหมัดของเขาทรายกาแล็กซี่คิดว่าป่านนี้คงจะรู้เรื่องกันไปแล้ว เถลิงศักดิ์ก็พยายามเหลือเกินที่จะน็อกให้ได้ โอนิสุกะวันนี้ก็มีกำลังใจดีเยี่ยมเพราะว่าชกในบ้านของตัวเองเสียงเชียร์กระดังกึกก้อง เถลิงศักดิ์พยายามจะตัดลำตัวอย่างเดียว แต่หมัดแย็บของโอนิสุกะก็รบกวนใบหน้าของเถลิงศักดิ์ตลอดเวลาเหมือนกัน ฮุกซ้ายขวาเข้าไปแล้วเถลิงศักดิ์ โอนิสุกะยังไม่มีอาการเลยนะครับโดนหมัดฮุกตั้งหลายแล้วยังไม่มีอาการ เถลิงศักดิ์ก็กะหมายจะน็อกให้ได้ ทั้งคู่ไม่ได้จังหวะแลกก็แลกกันไม่มีใครยอมใครโดนขวากันไปแล้วโอนิสุกะ โดนขวาหมัดนึงที่ปลายคาง เถลิงศักดิ์คอยเก็บไปเรื่อย โอนิสุกะก็ตอบโต้ไม่ได้หยุด ยับไปที่ใบหน้าของเถลิงศักดิ์และชกขวาตามไม่โดนโดนหมัดขวาเถลิงศักดิ์โต้กลับมา เถลิงศักดิ์เสยอัปเปอร์คัตสวยๆหลายทีนะครับแต่ไม่โดนเฉียดปลายคางไป เถลิงศักดิ์ก็คอยก้มเข้าไปหาประชิดเข้าใกล้อยู่เรื่อยกาดที่จะเสยอัปเปอร์คัตไปที่ปลายคาง ตอนนี้โอนิสุกะก็ต่อยตลอดเวลา โอนิสุกะนี่ก็ท่าทางยังแจ่มใสอยู่นะครับ แม้ว่าจะโดนตัดลำตัวอยู่เรื่อย ลำตัวของโอนิสุกะคงจะไม่อ่อนอย่างที่เถลิงศักดิ์คิดเอาไว้ก็ได้ เพราะว่าโดนทีไร โอนิสุกะก็ยังไม่มีอาการสักทีหนึ่ง